สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเรื่องนี้ต้องเคลียร์พบกับคุณผู้ชมอังคาร 6 พฤษภาคม 2568 คุณผู้ชมครับต้องเรียนคุณผู้ชมก่อนว่าวันนี้ผมและแขกรับเชิญจะคุยกันใน 2 เรื่อง 2 ที่ 2.2 พรมแดน 1 ก็คือตาเมือนธมที่ติดกับเขมรและอีกหนึ่งก็คือ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้เพราะตอนนี้ร้อนแรงเหลือเกินแต่ความเหมือนกันของทั้งสองสถานที่นั่นคือ ความหวาดระแวงของพี่น้องประชาชนทางฝั่งตาเมือนธมที่ติดกับเขมร พี่น้องประชาชนคอมเมนต์ล้วนแต่ไม่ในทิศทางเดียวกันว่าหวาดระแวงความสัมพันธ์ระหว่างพรรคเพื่อไทยกับฝ่ายกัมพูชา ส่วน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ตอนนี้ ก่อเหตุรุนแรงสังหารชีวิตของชาวไทยพุทธผู้บริสุทธิ์แม้กระทั่งคนพิการคนชราหรือเด็กก็ไม่ละเว้น พี่น้องประชาชนจิ้มนิ้วไปที่พรรคการเมืองสีส้ม และสื่อมวลชนขายชาติบางคน ที่พยายามเหลือเกินจะให้ รัฐบาลไทยเจรจากับโจรแบ่งแยกดินแดน ทั้งหมดนี้แหละครับที่เราจะคุยกันวันนี้ผมอยู่กับแขกรับเชิญของผมนั่นก็คือพลโทภารดรพัฒนาถาบุตรอดีตเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติครับสวัสดีครับ
ดีครับต้นเสแมวครับพี่แมวครับยินดีครับ
โอ้โห ขอบพระคุณครับในฐานะที่เสแมวเป็นอดีตเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ
ครับ ครับ ครับ
เห็นสถานการณ์เห็นความหวาดกลัวเห็นความไม่มั่นใจของพี่น้องประชาชนเข้าใจเขาไหมเข้าใจประชาชนไหมตอนนี้
ครับ เข้าใจ 100% เลยและตรงนี้มันสะท้อนถึงจุดอ่อนของรัฐบาล ชุดนี้คือถ้าเป็นประเด็นเรื่องต่างประเทศและเรื่องความมั่นคงทีไรเนี่ย พี่น้องประชาชนหวาดระแวงทุกเรื่อง กลัวว่าจะต้องไปเสียเปรียบกับประเทศคู่กรณี ทั้งสิ้นนะ
ฮะ
ทุกเรื่องเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องในเชิงบวกหรือไม่บวกนะครับเรื่องส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องที่ไม่บวก
แล้วทุกพรมแดนด้วยไหม
เช่นประเด็นพื้นที่ที่เกี่ยวกับคาสิโนใช่
ทุกพรมแดนด้วย
แล้วพอเกี่ยวข้องกับเรื่องดินแดน MOU 44 เกาะกูดอ้าวอันนี้มาตามเมืองธม MOU อีกเหมือนกันแต่ 43 ทั้งที่เนี่ย
ฮะ ทางบกกับทางทะเล
มันมีข้อตกลงบันทึกข้อตกลงซึ่งทำให้ควรจะต้องปฏิบัติการร่วมกันแต่กลายว่าเป็นมูลเหตุให้พี่น้องหวาดระแวงหมดว่าเฮ้ยที่ไปเซ็นเขาเนี่ยเสียเปรียบไหมแล้วมันจะพัฒนาการไปจุดจบเป็นข้อตกลงที่กลายไปว่าเราเสียเปรียบหรือเปล่าหรือที่กลัวที่สุดเสียดินแดนเพราะภาพหลอนของการเสียเขาพระวิหารไปยังตามหลอกหลอนประชาชนตลอดที่ว่าสุดยอด
ครับ
ไม่เสียรับรองมือหนึ่งผู้แหมตรงทนายความสุดยอดของประเทศ สุดท้าย เสียเขาพระวิหาร
ฮะ
ครับ
อ่ะทีนี้เรามาเริ่มกันที่ฝั่งกัมพูชากันแล้วกันฝั่งเขมรช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีการส่งต่อคลิปกันมากว่าทหารเขมร
ครับ ครับ ครับ
ขึ้นไปพยายามที่จะแสดงอำนาจบาดใหญ่พยายามนุ่มพยายามนี่ตะวงตะวาดใส่ทหารไทยแต่ทหารไทยก็บอกว่าไปลงไปเถอะ
ครับ ครับ ครับ
ให้มาได้แค่ในเวลาที่เปิดแค่นั้น
ถูกต้อง
แต่กลับกลายเป็นว่ามีข่าวมาว่าฝ่ายการเมืองสั่งให้ทหารไทยถอยอะไรเกิดขึ้นครับ
คือตรงนี้พี่ว่าเป็นปัญหาในการสื่อสารเพราะจริงๆไอ้ข้อตกลงความมั่นคงร่วมกันเนี่ยที่ไอ้ปราสาทไอ้ตาเมืองธมเนี่ยนะครับจริงๆเนี่ยมันมีมายาวนานแล้ว ที่ถ้าฝ่ายคนกัมพูชาจะขึ้นมากราบไหว้ฝ่ายไทยเนี่ยมันจะเปิดให้ขึ้นมาเวลา 9 โมงเช้าถึงบ่าย 3เป็นปกติอยู่แล้ว
คือที่น้องทหารคนนั้นพูดชัดมาก
แล้วปราสาทเนี่ยไม่ต้องไปพูดอะไรมากอยู่ในไทย 100% เพราะย่านนั้นเนี่ยไม่ว่าจะปราสาทตาเมืองปราสาทตาเมืองโต๊ดปราสาทตาเมืองธมเนี่ยอยู่ในแดนดินแดนไทยหมดเพียงแต่ตาเมืองธมเนี่ยมันชิดกับเขตแดนมากแล้วมันมีพื้นที่ส่วนหนึ่งซึ่งเป็นพื้นที่ทับซ้อนอ่ะยังไม่ปักปันเส้นดินแดน
เส้นเขตแดน
ฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ย มันจะทำให้เกิดความ ลับๆล่อๆเอาเถิดกันอ่ะเอ้ยเดี๋ยวกัมพูชาเข้ามาเอ้ยเดี๋ยวไทยเข้ามาเอ้ยเขาต้องการให้เป็นพื้นที่ปลอดทหาร no man's land นะครับตรงเนี้ยแต่ว่าตัวปราสาทเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเพราะและการปฏิบัติที่ผ่านมาก็ชัดเลยเพราะไทยเป็นคนคุมกฎนี่9 โมงเช้าเข้ามา15 โมงเย็นออกไปเท่านั้นก็เป็นตัวยืนยันอยู่แล้วอ่ะแต่ตรงเนี้ยพอที่กลับมาพูดคุยกันล่าสุดเนี่ยเลยบอกว่าเอ้ยเพื่อไปปฏิบัติตาม MOU ไอ้43เนี่ยนะครับจริงๆไอ้ตัวเนี้ยกับข้อตกลงปี62เนี่ยมันก็คือเรื่องนี้ล่ะไอ้พื้นที่ทับซ้อนที่เป็นปัญหาเฮ้ยคืออย่าเอาทหารเข้ามาสิอย่าเอาทหารเข้ามาแต่พี่ว่าเนี่ยทางการเมืองท่านภูมิธรรมเนี่ยมีการสื่อสารแล้วมันอีท่าไหนไม่รู้คนก็ไม่เข้าใจคนก็ไปนึกว่าไอ้กองกำลังที่เราวางอยู่ที่บนตาเมืองธมนั่นแหละที่คนก็เนี่ยเฮ้ยให้ไอ้กำลังตรงนั้นถอนออกไปด้วยตรงเนี้ยพี่ว่ามันเกิดความสับสนอยู่แต่จริง
ไหนถ้าอธิบายลองดูว่าจริงๆแล้วรัฐมนตรีภูมิธรรมเขาต้องการอะไรเสแมวถ้า
ก็นี่ไงคือจริงๆเนี่ยถ้าเป็นการสื่อสารแบบเนี้ยแทนที่คุณจะอธิบายความไม่ชัดแล้วก็ส่งไม่จริงๆคุณไม่ต้องสื่อสารเลยจากการประชุมเสร็จเนี่ยซึ่งมันเป็นคณะกรรมการไอ้ทั่วไป คณะกรรมการชายแดนทั่วไปไทยกัมพูชาแน่นอนทางฝ่ายนู้นก็มีรองนายกมีรัฐมนตรีกลาโหมเขาผบ.เหล่าทัพฝ่ายเราก็รองนายกรัฐมนตรีกลาโหมปลัดกระทรวงกลาโหมผบ.เหล่าทัพรัฐมนตรีช่วยกลาโหมแล้วก็ว่ากันไปแล้วเสร็จปั๊บก็มีการไปประชุม 4i สองคนระหว่างท่านรองภูมิธรรมกับรองนายกของฝ่ายนู้นนะเรามีรัฐมนตรีช่วยกลาโหมด้วยแต่ตรงเนี้ยพอมันมีการไปคุยลักษณะเฉพาะเจาะจงจากคณะกรรมการใหญ่เฮ้ยแล้วมันมีไปคุยกันส่วนตัวเว้ย เฮ้ย
คืออันเนี้ยความไม่ไว้วางใจคือ
ความไม่ไว้วางใจเนี่ยมันมีอยู่แล้วคนแม่งยังติดภาพไอ้เฮ้ย
ของประชาชน
MOU 44เอาแนวเดียวกันนี้เปล่าเนี่ย เอาแนวเดียวกันนี้เปล่าเนี่ยแล้วพอออกมาแถลงแล้วแต่ที่ต้นว่าพอมาแถลงก็ดันไม่เคลียร์อีก
ไม่คือข่าวออกมาบอกว่ารัฐมนตรีภูมิธรรมสั่งให้ทหารไทยถอย
สั่งถอยเลย
โอ้โหเท่านั้นแหละ
นี่ไงเท่านั้นเป็นข่าวแล้วทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่นะ คน ก็เลยตอนหลังเนี่ยแม้กระทั่งมีโฆษกของกระทรวงก็ดันแหมเป็นพันเอกหญิงอะไรมาอธิบายความไปหน่อยๆแล้วก็หายไป มันก็เลยยิ่งไม่เกิดพลังแล้วก็บอกเอาล่ะสุดท้ายเป็นเรื่องของท่านแม่ทัพภาคที่2ที่จะต้องไปเคลียร์ในรายละเอียดและการจัดการแต่ตอนนี้ในข้อเท็จจริงเราก็เห็นชัดคือกองทัพภาคที่2ก็รับไม้ต่อมากองทัพบกก็รับมาว่าโอเคจะไปเดินตามข้อตกลง62กับ MOU 43แต่ว่าได้รายละเอียดว่ากันแต่ตอนนี้มอบแม่ทัพภาค2แต่ว่าข้อเท็จจริงตอนนี้เราก็ยืนยันว่าไอ้กองกำลังเราเนี่ยที่อยู่ตรงปราสาทก็ยังอยู่ตามเดิมนั่นแหละ
คือกลายเป็นว่า
ทหารเนี่ยก็ไม่ได้ถอยไปนะไอ้ที่อยู่ตรงปราสาทก็อยู่ตามเดิมครับ
คือกลายเป็นอย่างนี้ เสแมวครับณขณะนี้
ครับ
ก็ต้องยอมรับว่า ประชาชนสามารถสื่อความรู้สึกตัวเองได้
ใช่ใช่
ออกมาผ่านโซเชียล
ผ่านโซเชียล
แล้วปรากฏว่า ถ้าเป็นความรู้สึกหรือข้อความที่มันโดนใจอ่ะมันปั้งเดียวมันไปทั้งประเทศ
ใช่ครับ ครับ
ทุกคน
ก็ตอนนี้ไง
ชมทหารแต่ทุกคนด่ารัฐบาล
มันออกไปเนี่ยแม้กระทั่งทหารชั้นผู้น้อยยังโพสต์ออกไปเลย
คุณไม่ใช่พ่อไม่ฟังจะฟังแต่แม่ทัพ
แล้ว ถูกต้องคือเนี่ยมันภาวะการนำของฝ่ายการเมืองของรัฐมนตรีเนี่ยซึ่งจริงๆเนี่ยมันจะต้องเป็นฝ่ายชี้วิสัยทัศน์ฝ่ายนำใช่ไหมแล้วฝ่ายกองทัพมาเป็นยุทธการยุทธวิธี ปรากฏว่าไอ้ฝ่ายชี้นำเนี่ย เมื่อไอ้หน่วยรองรับเนี่ยเหมือนฟังไว้แต่จะไม่ปฏิบัติแต่จะปฏิบัติบนพื้นฐานของตัวเองแล้วประชาชนเนี่ยไม่เชื่อฝ่ายการเมืองนะ กลับจะยืนยันที่จะช่วยกับฝ่ายทหารถ้าสมมติฝ่ายทหารบอกไม่ปฏิบัติแล้วอยู่เฉยประชาชนก็เชียร์ตามนั้นไม่ได้ไปตำหนิฝ่ายทหารว่าขัดคำสั่งผู้บัญชา
จริงๆผมมีคอมเมนต์เรื่องนี้นะผมไปดูเลยนะบางคนบอกอะไรรู้ไหม
ครับ ครับ
ที่คลิปที่คุณทหารคนนั้นที่ใส่กับทหารกัมพูชาเขาบอกเลยนะ
ครับ
เดี๋ยวจะส่งสามีไปช่วยเลย
เออ
นี่เอาของรักของหวงไปช่วยเลยนะ
เออ เออ เนี่ยเห็นไหมคือเราถึงบอกว่าเนี่ยรัฐบาลนี้มันก็เลยเป็นตั้งข้อปุจฉาข้อสังเกตเหมือนกันนะ ว่าในมิติงานต่างประเทศกับความมั่นคงเนี่ยนะโอ้วิสัยทัศน์ก็มีปัญหาแต่ปัญหาที่สุดเนี่ยคือภาวะผู้นำ ที่จะทำนำหน่วย ด้านความมั่นคงเนี่ย มันคล้ายๆว่าไม่ได้รับการยอมรับเท่าที่ควรจะเป็นใช่ครับ
คือพูดก็พูดเอาอย่างนี้ครับ เสแมว
ครับ
ประเทศประเทศหนึ่งเนี่ย
ครับ
มันจะต้องมีผู้นำ
ใช่
ที่แสดงถึงเขาเรียกว่าอะไร จิตวิญญาณแห่งการปกป้อง
นั่นแหละครับใช่ถูกต้อง
ใช่ไหมแต่ปรากฏว่าในรัฐบาลคุณแพทองธารเราจะไม่เห็นคุณแพทองธารแม้แต่วันเดียวเสาร์อาทิตย์จันทร์ที่ผ่านมาก็ไม่มีออกมาพูด
ทุกเรื่องเลย ยิ่งวันหยุดไม่ต้องพูดถึงเลยเหมือนหยุดราชการไปเลย
ไอ้ตรงนี้ถือว่าเป็นจุดด้อยมายิ่งทำให้ประชาชนรู้สึกว่าเอ๊ะตกลงเราจะยอมให้เขาขี่หัวอยู่อย่างนี้เหรอ
มากเลย ไม่ใช่ด้อยไหมด้อยมากเลย แล้วตรงนี้เราต้องยอมรับนะเพราะว่าในทุกทิศทางอ่ะฝ่ายนโยบายเนี่ยมีความสำคัญมากเพราะคุณเปรียบเสมือนเข็มทิศน่ะ ที่จะชี้ไปทิศทางไหนส่วนฝ่ายข้าราชการประจำเนี่ยก็เป็นฝ่ายปฏิบัติถ้าคุณชี้ชัดแล้วมันไปทางไหนเนี่ยเขาก็จะได้ไปได้ถูกทาง มันก็เหมือนเส้นหลักการลุกอ่ะเราจะรู้ว่าข้าศึกลุกมาทางไหน
คือ
เราจะได้ไปเตรียมการที่จะเผชิญหน้าอย่างไร
เสแมวเคยเป็นเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติเป็นทหารยศนายพล
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
แน่นอนถ้าผู้นำประเทศบอกเราจะไม่ยอมเสียแผ่นดินแม้ตารางนิ้วเดียว
นั่นแหละนโยบายชัดเจน
ต่อให้เป็นพื้นที่ทับซ้อนเราก็ไม่ให้เขาเดินเขาไอ้อย่างนี้เราก็เดินง่ายถูกไหม
ถูกต้อง เพราะเมื่อเป็นพื้นที่ทับซ้อนยังปรับปรำไม่แล้วเสร็จก็ไม่รู้นั่นแหละฉะนั้นทั้งผมทั้งคุณน่ะมีสิทธิ์ฉะนั้นผมก็จะ ยึดสิทธิ์ของผม
ถ้าคุณล้ำเมื่อไหร่เราไล่
ถูกต้อง ทันที
มันต้องอย่างนั้นหรือเปล่า
ถูกต้องสิมันต้องอย่างนั้น
เนอะคุณผู้ชม
แล้วตรงไอ้ตรงปราสาทนี่ยิ่งชัดเลยไม่ต้องไปขยับอะไรทั้งสิ้นนะไอ้กองกำลังตรงปราสาทเนี่ยที่คนมาเที่ยวเนี่ยเพราะไอ้นั่นมันของเรา 100% อยู่แล้ว
เมื่อไหร่ที่ถอยหลังเมื่อนั้นจะเสียเปรียบเมื่อนั้นเสียเปรียบถูกไหมฮะ
เฮ้ยไม่ได้เลยเมื่อไรที่ถอยปั๊บเนี่ยเพราะไอ้พื้นที่ทับซ้อนมันใกล้ไงมันใกล้มากเลยนะถ้าคุณถอยตัวนั้นเมื่อไหร่เดี๋ยวมัน เหมือนเล่นเอาเถิดอะ
ผมเข้าใจคือรั้วมันไม่มีคุณผู้ชม
เล่นเอาเถิดอะ รู้ว่ามันไม่มีถูก
แต่เราอ่ะเคยยืนเอาปลายเท้าชิดเส้นแบ่งเขตแดนที่เรารู้ว่าอันนี้ของเราเราถอย 10 เซนมันก็ล้ำ10
นั่นแหละ ที่เรารู้ใช่ใช่ ใช่ใช่
เซน
น่ะเราเผลอไม่ได้ไม่ได้ถูกต้อง
เราถอยฟุตหนึ่งมันก็ล้ำฟุตหนึ่งถูกไหม
ฉะนั้นตรงเนี้ยมันถึงต้องวาง กำลังไว้ไงแล้วก็24 ชั่วโมงไง เผลอไม่ได้เหมือนกัน
เอาเป็นว่าถ้าเฉพาะตาเมืองโทมเสแมวบอกว่ารัฐบาลอ่อนด้อยมากเกี่ยวกับเรื่องของการประชาสัมพันธ์รวมไปถึงทิศทางที่ชัดเจน
ครับ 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 ใช่ครับ
แล้วก็ความหวาดระแวงด้วยอ่ะเดี๋ยวยังไม่จบตาเมืองทมแต่ใจเย็นๆใต้นี่หนักด้วยแล้วร้อนด้วยพักกันสักครู่เดียวครับ
ครับ
วันนี้นะครับผมมีน้ำพริกอร่อยๆมาฝากครับคุณผู้ชมครับนี่ไงครับน้ำพริกเฉลิมไทยครับซึ่งมี2รสชาติกระปุกแรกนะคุณผู้ชมนี่คือน้ำพริกปลาสลิดกรอบแซ่บคัดสรรปลาสลิดตัวใหญ่ทอดแบบชนิดที่เรียกว่าเห็นชิ้นปลาชัดเจนแบบเน้นๆเลยนะครับส่วนอีกหนึ่งรสชาติคือน้ำพริกปลาดุกฟูแซ่บก็คัดสรรแบบปลาดุกสดเนื้อดีทอดกรอบฟูไม่มีกลิ่นหืนไม่มีกลิ่นอะไรทั้งสิ้นมีแต่กลิ่นหอมหวนชวนทานมากสำหรับน้ำพริกทั้งสองรสชาตินี้ครับคุณผู้ชมครับไม่ว่าจะปรุงรสแบบสมุนไพรไทยเน้นรสชาติเข้มข้นจัดจ้านกินกับข้าวสวยร้อนๆไข่เจียวสักลูกนะครับโปะลงไปหรือจะโรยก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยได้เหมือนเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับโทรมาได้เลยที่ 02 016 0000 หรือว่า Line @TV999 รับประกันครับทั้งสองรสนี้แค่ชิมยังติดใจแต่ถ้าซื้อไปทานแล้วก็คุณผู้ชมเอ้ยติดอยู่ตรงนั้นไปไหนไม่ได้เลยครับ